อุ๊งอิ๊งครับอย่างทักษิณอย่างนี้ครับนั่นคือปราบจอมปราบครับ ถีบอนุทินออกไปครับมีแต่ลำวงครับไม่ทำอะไรเลยครับ นะแต่เขาก็คิดว่านะครับเมื่อไอไอมือที่มองไม่เห็นจะเอาด้วยไม่ใช่ครับมือมองไม่เห็นเขาไม่เอาด้วยครับ เพราะว่ามันเป็นขุมทรัพย์ของพวกเขาไงครับสแกมเมอร์ก็เป็นขุมทรัพย์ของพวกเขา พรรคไหนพรรคการเมืองไหนครับคนไหนที่หาเงิน เก็บได้เยอะครับเขาก็สนับสนุนตรงนั้นครับ นะอำนาจนอกระบบนี่อันตรายครับประเทศไทยครับเราจะทำยังไงล่ะครับกับอำนาจนอกระบบ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับ นะว่าถ้ายังมีอำนาจนอกระบบนะครับดูอย่างนี้เนี่ย คนไทยนะครับต้องยอมรับชะตากรรมครับ นะท่านเลือกไปแค่ไหนยังไงเขาไม่สนหรอกครับข้าวตัวรออยู่ครับ นะผมถึงบอกว่าไอ้เท้งไอ้เท้งไอ้รังสิมันต์ โรมอีไอครับ อีไหมมึงจบครับ นะหมาเท่านั้นแหละครับที่เลือกครับไม่ใช่คนแล้วครับเลือกมาทำหาอะไรได้ครับ นะเป็นฝ่ายค้านครึ่งบกครึ่งน้ำครับ นะทั้งทั้งที่เป็นโอกาสของตัวเองที่จะหยิบฉวยมาเป็นรัฐบาลครับ นะไอเออโหครับ นะไอไอรังสิมันต์ โรมไอควายมึงรู้ไปหมดครับมึงรู้ไหมหมดมึงทำไมไม่เป็นรัฐมนตรีมหาดไทยควาย <laughs> มึงเป็นได้ทั้งนั้นเลยอีไหมเหมือนกันนะครับ นะมึงรู้ไปหมดเลยมึงทำไมไม่เป็นรัฐมนตรีล่ะครับ ที่มึงจะต้องมาปราบปรามที่มึงจะต้องมาจัดการกับเทาๆทั้งหลายครับมึงอย่าเห่ารังสิมันต์ โรมไอ้ควาย <laughs> มึงไม่มีราคาสำหรับกูหรอกครับไม่มีราคาสำหรับคนเสื้อแดงที่รู้เท่าทันการเมืองหรอกครับ นะโอ้โหครับโอกาสที่จะเป็นรัฐมนตรีครับโชว์ฝีมือโชว์ผลงานแต่มึงเป็นหาอะไรได้แหละครับ นะเป็นหาอะไรได้นะครับนะ <laughs> โอ้โหครับมาเล่นธรรมนัสครับเพื่อที่จะโยงไปหาทักษิณควาย นะ แต่วรพักมึงไม่เล่นไงวรพักแต่มันลาออกไปแล้วครับ นะเมียมันเกี่ยวข้องกับคริปโตนะเว้ยนะกูจะบอกมึง มึงฟังกูครับนะไอ้โรมนะไอ้วรพักน่ะ นะครับที่มันเป็นประธานแบงค์นะครับ อ่า บี ไอ ซี ครับกรุ๊ปนะที่อเมที่นะครับเขมรน่ะ นะเกี่ยวข้องกับนะครับเงินเทาทั้งนั้นเกี่ยวข้องกับ นะ เสนจือทั้งนั้นครับนะ เกี่ยวข้องกับซกอานทั้งนั้นเลยเกี่ยวข้องกับข้องกับ ฮุนเซนทั้งนั้นเลยครับนะตัวนี้สำคัญครับ นะอยู่ในบัญชีรายชื่อเขาหมด ว่าเขาจะเปิดเผยแค่ไหนยังไงครับ แต่อนุทินน่าจะรอดนะครับเพราะว่านะครับ นะเพราะว่าไป นะครับไปขายชาติให้คำแล้วครับผมว่าน่าจะรอดนะครับนะน่าจะรอดเพราะว่าคำมันต่อรองตรงนี้ครับ นะน่าจะรอดนะเพราะว่าไปขาย rare earth ให้เขาครับขายแร่ rare earth ครับแร่หายาก นะครับนะเป็นคนที่นะครับได้มาสัมปทานครับประเทศไทยครับ นะประเทศไทยก็ต้องใช้ของแพงเหมือนเดิมครับมันน่าจะให้ลูกหลานของเราครับทำเองครับ แล้วก็ทำคลิปขายนะครับไปทั่วโลกครับ นะเมื่อไหร่ครับจะเอาเงินมาจากไหนนะครับ นะนี่แหละครับท่านทักษิณถึงหา รายได้ละแบบใหม่ครับ Entertainment Complex ศูนย์บันเทิงครบวงจรนะครับที่จะหาเงินครับเพื่อที่จะไปพัฒนาพวกนี้ครับแต่พวกนี้ครับ นะมันขัดขวางไงครับ มันขัดขวางเพราะว่านะครับ ทักษิณทำนี่ประชาชนได้ นะประชาชนได้มันตบหน้าพวกมันนี่ครับ พวกเหี้ยพวกนั้นมันจะกินเฉพาะพวกมันครับ นะเห็นนะอย่างสามสิบบาทรักษาทุกโรคท่านทักษิณทำได้ทั้งหมด นะได้ทั้งหมดแต่พวกมันทำสวัสดิการมันก็ได้แต่ข้าราชการเห็นไหมครับ พวกชาติหมาพวกนี้ครับในอดีตที่ผ่านมาเห็นหรือยังมีแต่ราชมีแต่ราชการครับ ทั้งทั้งที่เงินภาษีก้อนเดียวกันครับก้อนเดียวกัน แต่พวกมึงแดกแต่พวกมึงไงนะครับทักษิณทำเนี่ยมันไม่ให้ทักษิณทำครับมันไม่ให้อุ๊งอิ๊งทำเหมือนกับ จำนำข้าวเห็นไหมครับได้ทั้งหมด แต่ถ้าอาภิสิทธิ์ทำ นะครับ นะมันก็ได้แต่พ่อค้าไงครับมันได้แต่พ่อค้า รัฐบาลก็ได้แต่หนี้ครับเพราะว่าเอาเงินไปซื้อให้ให้พ่อค้าครับ จำนำไว้เกวียนละนะครับรัฐบาลอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับ จำนำไว้เกวียนละหมื่นครับ แต่พ่อค้ามันซื้อเท่าไหร่ครับเจ้าสัวยิ้มเลยโอ้ยเข้าทางกู เข้าทางกูเว้ย นะอย่างนี้น้ำมันรถถังไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวกูเติมให้เว้ย <laughs> เห็นหรือยังครับ ประกันราคาข้าวกับจำนำแตกต่างกันตรงไหนครับ จำนำข้าวจำนำข้าวเนี่ยครับของยิ่งลักษณ์เนี่ยครับ นะมันถึงปล้นไปไงครับ ปล้นไปปล้นให้เจ้าสัวอีกเข้าทางเจ้าสัวอีก เจ้าสัวก็เอาเงินเติมน้ำมันดิครับ นะเพราะเจ้าสัวเนี่ยเขาซื้อถูก นะมันมันเป็นนะไอ้หมาวัวลงก็ปั่นนี่ครับโอ้ยข้าวเน่าข้าวบูดข้าวเน่าข้าวเสียครับ ทำให้เกิดความเสียหายนะครับมันจะเสียหายตรงไหนล่ะครับ เสียหายกูก็ฟ้องสิครับบริษัทนะครับที่เขา เก็บข้าวครับคุณภาพข้าวกูก็ฟ้องสิครับไอ้หมาวัวลงพวกควายชานหมากูก็ฟ้องสิครับยิ่งลักษณ์ฟ้องได้เลย นะเขาจะรับผิดชอบอะไรล่ะครับ นะเห็นหรือยังข้าวบูดข้าวเน่าครับ มันปั่นนะครับเพื่อเจ้าสัวก็ยิ้มครับโอ้โหครับกูได้ใจกูเว้ยนี่เว้ยมันโง่ได้ใจกูจริงๆเว้ย นะแทนที่กูจะซื้อเพราะยิ่งลักษณ์ซื้อมากิโลละสิบห้าบาท เกวียนละหมื่นห้าคือสิบห้าบาท นะครับข้าวธรรมดาครับ ถ้าข้าวหอมมะลิก็สองหมื่นห้า ยี่สิบห้าบาทครับ เจ้าสัวซื้อเท่าไหร่ครับ อ่าเพราะว่ามันข้าวบูดข้าวเน่าไงครับจะทำยังไงล่ะครับข้าวบูดข้าวเน่ากูทำนามาทั้งชีวิตครับกูรู้นะครับมันจะบูดได้ไงข้าวมันเก็บได้เป็นสิบสิบปีครับท่านผู้ชม แต่สีมันจะเปลี่ยนแค่นั้นครับ สีมันจะเปลี่ยนครับแต่มันกินได้ครับ มันกินได้กินแล้วไม่ตายด้วยครับนะเห็นหรือยังครับ ไม่เหมือนยาบ้านะไม่เหมือนกัญชานะเห็นหรือยัง นะ มันก็บอกไอ้ไอ้หมาวลงให้พรรคประชาธิปัตย์ครับปั่นเลยนะปั่นเอาเวียงแพ้มในสภาอ้าวลากเก้าอี้สภาครับ รังสิมาโรจน์รัศมีครับลากเก้าอี้นะครับ สมศักดิ์เกียรติสุรนนท์เนี่ยครับนะ <laughs> อ่า อ่า ไอ้หมาวลงเฟี้ยงแฟ้มครับใส่หัวโล้นของสมศักดิ์เกียรติสุรนนท์ครับ จิรายุห่วงทรัพย์โดนนะครับตระกูลเทพเทือกปูบีบคอครับบีบคอครับเลือดออกปากครับ นะเลือดออกปากครับเลือดออกจมูกออกปากครับท่านผู้ชมจิรายุห่วงทรัพย์น่ะ โดนพวกนี้จัดครับเห็นได้ยังมันป่วนไงเพื่อที่จะล้มอุ้งเอ่อเอ่อยิ่งลักษณ์ให้ได้ครับ เดี๋ยวไอ้เก้าตัวก็จัดการนี่ครับย้ายถวิลเปลี่ยนสีพ่อของมันครับ โคตรพ่อโคตรแม่ของพวกมันครับถวิลเปลี่ยนสี นะครับยิ่งลักษณ์ละย้ายครับ ย้ายข้าราชการคนเดียวครับพ่อของนะครับไอ้เก้าตัวมัน มันปลดยิ่งลักษณ์เลยครับ เห็นเลยประชาธิปัตย์ก็เป่านกหวีดทั้งไอ้ชวนไอ้เจิมศักดิ์นะครับกปปสเต็มครับ ไล่นะครับนะทั้งโลนอิสระทั้งโอ้โหครับท่านผู้ชม เห็นหรือยังครับเพื่อที่จะปล้นข้าวไงครับเจ้าสัวสั่งให้ปล้นข้าวปล้น นะครับหลังจากนั้นนะครับนะปกติครับท่านผู้ชม จำนำข้าวเนี่ยนะครับ ได้ข้าวทุกเม็ด นะครับ ไปชั่งโรงสี ความชื้นไม่เกินนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นะ ความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ก็นะครับเอา ใบนะครับ นะ เอาใบบินไปเบิกเงินที่ธกสครับ นะ เอาใบบินไปเบิกเงินที่ธกส ยิ่งลักษณ์ไม่ได้จ่ายเองนะจำนำข้าว นะครับ นะไม่ได้จ่ายเองไปไปไปเบิกที่ธกส ไอไอเทพเทือกไอชาติหมาตัวนี้มันไปปิดธกสครับ <laughs> ปิดธกสปิดกระทรวงพาณิชย์ครับ นะรัฐบาลจีนจะมาซื้อข้าวก็ ประมูลไม่ได้ครับมันปิดพาณิชย์มันปิดธกสครับเห็นได้ยังครับ นะ มันก็มาใส่ร้ายโอ้ยอง ยิ่งลักษณ์โกงชาวนา ขายข้าวแล้วก็ไม่ได้เงินครับนะ ขายข้าวก็ไม่ได้เงินครับนะชาวนาถูกหลอกชาวนาถูกโกงนะครับอ่ะมันก็เดินครับ เดินถุงปุ๋ยครับเดินแถวกรุงเทพครับซัดดาวกรุงเทพ นะพวกโง่พวกแม่ยกนะครับ รวยแต่โง่ครับเสียทั้งเงินเสียทั้งตัวครับนะเสร็จประเทศหมดครับ เสียทั้งเงินเสียทั้งตัวครับเสียทั้งหมาครับพวกดารุงดาราเต็มหมดครับ ไล่อุ๊งอิ๊งเอ้ยไล่ยิ่งลักษณ์ครับนะพวก นะครับพนักงานนะครับพวกหมอพวกอะไรเต็มไล่ครับ ปิด ไม่นะครับไม่รักษาคนป่วยมาไล่อีปูโง่ครับ ดูสิครับเป็นไงครับ นะนี่คือความนะครับความเหี้ยนะครับความเหี้ยความนะครับ นะเห็นหรือยังครับ ซื้อมาขายไปครับ เงินมันก็หมดไปครับว่าแต่ข้าวมันยังมีครับ คำว่าซื้อข้าวนะมันจะขาดทุนตรงไหนครับ เงินมันจะมาตอนระบายข้าวออกนะครับ นะแต่มันก็โอ้โหครับ นะแต่ประกันราคาข้าวของอภิสิทธิ์ครับ ลงพ่อค้าเจ้าสัวมันซื้อเท่าไหร่ครับมันซื้อห้าพันประกันไว้หมื่นบาทซื้อห้าพัน ห้าพันเนี่ยครับ อภิสิทธิ์โง่ควายเอาไปช่วยไปให้ชาวนาห้าพันครับ